KO. KO. KO.
หมดปัญหาการโดนโกงการโดนเกลียน ID เพียงแค่คุณกลางกับแอดมิวแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลางปลอดภัย 100% ค่ากลางถูกแสนถูก และมี ID ดองเพชรจำหน่าย ถ้ามาจาก Artornative ลดไปเลย 50 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับมีคนขอเซเฟอร์เข้ามานะครับเซเฟอร์100นะก็เลยได้ดีจากน้องโดนัสมานะก็เดี๋ยวจัดให้เลยทีเดียวนะครับผมกับปาร์ตี้ที่ค่อนข้างเถื่อนนะครับผมนะก็เหรียญเป็นเซต3ไคโดนะครับปาร์ตี้น่าจะอยู่ที่ซับ150 กว่าๆเนี่ยนะประมาณ 51 52 นะครับผมก็ถือว่าตึงแล้วนะสำหรับเซเฟอร์มาดูนะเราจัดให้เป็น full gameplay นะครับผมช่วงนี้ทำ full gameplay หลายๆตัวนะครับจะเป็น EX ตัวเก่าๆนะเพราะว่า EX 4 ปีจะมาแล้วเรามาย้อนรำลึกถึง EX ตัวเก่าๆกันบ้างซึ่งเซเฟอร์ก็ถือว่าไม่เก่านะครับผมแต่ว่า มันเป็นสายโล่ที่ค่อนข้างถึกนะครับเดี๋ยวเล่นดูแล้วกันนะโอเคโอแชงมานี่ปวดหัวนิดนึงฮะ นั่นไงอุ๊ยกระเด็นมันนี่ทำเพื่อหลบทมินออกมาอู้เบานะครับผมจิ้มดอกละ10นะแชง แค่นี้ไม่สะเทือนหรอกโอ้ยนั่นมันหนีไปนะ เพื่อนต้องเอากลางหน่อยเพื่อน คือเซเฟอร์เนี่ยต้องยืนธงคนเดียวนะครับจำไว้นะต้องยืนธงคนเดียวมันโดน knockback นะครับผมถ้ามันมี skill หนึ่งนี่ยัดหน้าไปอุ๊ย โดนอีกนะ โอเค เก็บเลือดเหรอไม่ให้เก็บไม่ให้เก็บ อ้าวหนีไปแล้ว <laughs> มัน warp ไปอ่ะโอ้โหอาคาตัวแบกนะครับผมอุ้ยโดนว่ะโดนลด max เลือดนี่ไม่ค่อยโอเคนะครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวรีบยึดกลางก่อนนะ โอเคจัดการเลยเพื่อน ขออนุญาตยึดกลางไปก่อนนี่หินไดนวยไปนะครับผมระเบิดปรมาณูพีชีพมาแล้วใช้ได้ครั้งเดียวก็ใช้ไปก่อนเพราะผมดูสภาพแล้วน่านี่ไง CP0 โดนไปนะเย็นล่างนี้ยังผลไม่เกิดนะครับผมโอ้โหโอเด้งมานะก็ถือว่ายังเบาอยู่เอ้ยโรเจอร์นี่ knockback ไปโอเคผมขอตรงนี้ก่อนนะ โอ้รางไม่ดีนะผมก็ติด boost ต้องระวังแชงนะต้องระวังแชงนิดนึงโอเคนี่โอ้แรกไปขอล้มหน่อยล้มแล้วนะครับผมเนี่ยไม่โดนเห็นไหมถ้าโดนไปก็อาจจะตุยได้โอ้โหเรียบร้อยครับผมทุยตายเลยนะครับผมแชงค่อนข้างเถื่อนนะ โอเคครับเกิดมาอีกครั้งนะครับผมมาดูว่าจะพลิกเกมได้หรือเปล่านะสำหรับเซเฟอร์นะครับผมกินเล่นหัวขาวตายนะ <laughs> สู้ไม่ได้ก็ติดบู๊จังหวะพอดีเราติดบู๊เหมือนกันมันเลยโอเคธงเราตาม 1-4 นะครับเหลือเวลาประมาณ40วิ เก็บโรเจอร์ได้หรือเปล่านะครับมาดูกันโรเจอร์งั้นก็ติด boost พอดีงั้นยัดหน้าไปโคตรแรงอ่ะยึดเลยเพื่อน โอเคเอาได้ดิได้ดิดอทมินเข้ามานะครับผมขอดอทแม่นๆขอดอทแม่นๆเรียบร้อยติด boost นะครับยิงหน้าแหกหมดนะครับแล้วอยู่ในธงนะครับมีเหรียญไคโดค่อนข้างแรงนะครับผมโอ้โหเขาจะติด boost อีกหนึ่งรอบนะโอ้โหดอทได้โคตรโชคดี เขาติด boost พอดีด้วยนะต้องระวังนิดหนึ่งกระโดดลงออกมาอุ้ยโดนไปเกือบครึ่งหลอดนะ โอเคเยอะเลยฮะกระโดดลงมาอาคาผมไม่เคยกลัวอยู่แล้วนี่ไงมี skill หนึ่งพอดีนะครับเหรียญไคโดมีดีนะโอเคเพื่อนตายหมดแล้วนะครับผมเหลือเราคนเดียวโอ้โหงานดีจริงๆนะเพื่อนนี่ถ้าธงนี้ผมตายคือจบนะนี่ไงเข้ามาดิอูเหรียญไคโดจะกลับมาอีกแล้วเรียบร้อยแม่ยืนคนเดียวนี่มันเปล่าเปลี่ยวจริงๆนะแต่แข็งแกร่งนะครับผมโอเคไปพบกับคลิปต่อไปกัน มาได้ด่านของโอนิงาชิมะกันบ้างนะครับผมนะฝั่งนู้นโอ้โหมีเซเฟอร์เหมือนกันนะเป็นคนไทยนะครับผมแล้วก็มีแชงค์หนึ่งตัวนะครับฝั่งเราแชงค์เยอะอยู่ทีมเรา180,000เลยทีเดียวแวบนี้ปล่อยฮาคิไปเลยแชง นะก็เรียกได้ว่าเป็นสายโล่ตัวเดียวที่พอจะยืนใน meta นี้ได้นะครับผมมองว่าก็ถ้าคุณอยากเล่นโล่ต้องเล่นตัวนี้อ่ะตอนนี้ไม่มีตัวไหนแทงเขาได้นะครับผมจะเป็นไคโดก็ไม่ไหวอ่ะผมเล่นแชงผมจิ้มไคโดแป๊บเดียวแตกนะครับผม โอ้ยยึดไปก่อนนะโอเคออมไปยึดหน่อยเร็วอู้โดนแทงแม่ นิดหน่อยนะนิดหน่อยปล่อยผ่านนะ โอ้โหไม่หน่อยแล้วไม่หน่อยแล้วโรเจอร์ขอยัดไปนะครับผมโดนรถบัฟ โอเคเขาไม่ยึดธงแล้วผมขอยึดตรงนี้ก่อนนะ ก็มีฐานะแข็งแกร่งอย่างที่บอกนะครับตัวนี้เป็นตัวแทงได้ถ้าคุณใช้เซตเหรียญไคโดนะครับคุณจะแทงได้เลยนะแต่อาจจะไม่ได้ถึกกับแชงขนาดนั้นนะครับผมต้องระวังนิดนึงนะโอเคใครมาโอ้เป็นเซเฟอร์มานะครับผมมาทำไม ให้อายบ้านนะเพลงอะไรวะมาแล้วเดี๋ยวก่อนเติมให้เต็มก่อนนะเพื่อเป็นการซื้อเวลา โอเคเขาหินไดนาไปแล้วนะครับเราเห็นนะครับดังนั้นเราไม่โดนตัดเลือดแน่นอนนะไม่โดนตัดเลือดของท่าหินไดนาแน่ๆโอ้โหสวยงามเพื่อน แม่ถอยมาก่อนนะ มือลั่นมือลั่นโอเคเรามีหินไดนานะครับผมโอเคขอเลือดหน่อยนะโรเจอร์เขาไม่มีวิ่งนะค่อนข้างได้อยู่ เก็บแวบนี่หลอกล่อ ถาโถมถาโถมเข้ามาใส่นี่ <laughs> ในวันที่ปัญหาถาโถมเข้ามาใส่หินไดนวยไปรอบนึงก่อนนะเบาๆนี่ไงอุ้ยผมโดนติดมึนนะครับผม เอ้ยอย่านะกระโดดออกมาเพื่อให้เขาใช้ skill และก็อุ้ยไม่โดนนะครับผมนี่ไง knockback ได้เลือดไปแต่โดนตัดเลือดโดนใช้ตัดเลือดไปนะครับผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเคเขาจะติด boost นะติด boost ติด boost แล้วอะ โอ้ถ้าเจอเซเฟอร์ด้วยกันไม่ค่อยกลัวนะครับผมอู้แรงแรงแรงยิงหน้าหงายไปเลยนะครับผม2ตัวเถื่อนจัดนะครับนี่แหละครับเซตเหรียญไคโดค่อนข้างเถื่อนนะ กระโดดหลบทมินไปไปไหนโรเจอร์นี่ไงติด boost ของแกมันเสียเปล่าของเรานะครับผมไม่ใช่ <laughs> งงคิดว่าเป็นของเขาโอเคงั้นก็ยัดไปอีกหนึ่งรอบนะ กระโดดหลบฟึบนี่ไงผมรู้ว่าคุณจะ warp โลเกเข้ามานี่ไงโอ้โหโดนขาหมูไปฮะ เฮ้ยอย่าตายนะอย่าตายไม่นะหลบนะครับผมเราเป็นความหวังเดียวของธงนี้เป็นความหวังของมนุษยชาติโอ้ไม่ ไม่ขอก็นี่ไงขออีกทีหนึ่งได้ไหมโอเคแชงมาเลยคุณปาดผมมาได้ครับผมแทงผม5ธงนะคุณมา คุกคีกับผมนี่ไงหลบได้อีกหนึ่งที5ธงไปดิเพื่อน โอ้ยโดนแทงไม่สะเทือนไม่สะท้านครับผม ลูฟี่สวยงามทำอะไรวะนี่ยิงอ้าวเคาน์เตอร์แตกทุยตายอีกแล้ว <laughs> โอเคชนะไปครับโอ้โหแต้ม 7,000 เลยนะครับเล่นสายโลแต้ม 7,000 ต้องเซเฟอร์ฮะ MVP เป็นของ NP Game อีกหนึ่งรอบ มาตาสุดท้ายกันหน่อยนะครับผมนะหวังว่าจะหายคิดถึงตัวละครนี้กันแล้วนะครับผมทำให้น้องชายแล้วนะครับนี่ครับถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ผมคิดว่าคุณชอบแน่นอนนะครับผมสำหรับเซเฟอร์ที่ค่อนข้างตึงนะสายโล่แบบยุคใหม่จริงๆนะมีฐานะแข็งแกร่งโกงจัดนะครับผมยังไม่มีใครที่จะล้มความเป็นโนวันเรื่องโล่เขาได้เลยนะครับผมก็มาเจอกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณด้วยกด Subscribe กันด้วยนะครับกดไลค์ด้วยนะคนจะได้เข้ามาอยู่เยอะนะครับโอเคมาดูตาสุดท้ายกันนะว่าจะตึงสักแค่ไหนหรือจะไม่ตึงเลยนะครับหรือจะกากหรือจะไก่กันนะครับมาดูนะวับยึดทมินนี่ ใส่แว่นเหมือนผมเลยนะผมเซเฟอร์โคตรเท่ <laughs> โอเค เดี๋ยวแชงมัน warp มานะครับผมเล่นก่อนที่ผมเล่นเซเฟอร์นะแม่ง warp มาเว้ยโอ้โห เรียกได้ว่าตุยฮะ ตุยเลยฮะถ้ามัน warp มาโอเคผมขอเข้านี่ก่อนโอเคเพื่อนได้ธง3นะครับผมน่าจะได้4งั้นผมขอมากัน4เลยกันคือการที่เรากัน4ได้นี่ถือว่าโหดนะครับผมถือว่าจะชิงความได้เปรียบเลยทีเดียวนะนั่นลูฟี่ทำลายดอสไปแล้วงั้นก็นี่ไงกระเด็นออกไปนะผมไม่กลัวคุณหรอกลูฟี่ผมขอหนักๆหน่อยลูฟี่อ้าวเฮ้ยแปลงร่างเหรอเอ้ยไม่เอาไม่เอาใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน ขอบคุณตายอีกหนึ่งโอ้โหต่อยแรงเกินมัน buff มานะครับผม กูขอบคุณมากเพื่อนไม่งั้นผมตายฮะผมไม่มีฐานะแข็งแกร่งนะครับผมจังหวะนี่ไงโดนอีก 3,000 เพื่อนเรียบร้อยฮะดอกละหมื่นนะ จะมีหินในหน้านะครับผมมีหินในหน้าก็ได้มีความได้เปรียบอยู่โอเด้งมานะครับต้องระวังนิดหนึ่ง คือตอนนี้ผมก็จะกันธงสีนะครับเพื่อสร้างระยะห่างของการ ยึดธงของเขานะคือธงสี่เขาโดนก็คือธงสองเขาฮะประมาณนั้นนะครับผมนะเป็นจิตวิทยาครับผม หนวดขาวเถื่อนมากครับผม ขอจิ้มให้นะระวัง เขาจะมีเก็บเนื้อหนวดขาวเก็บเนื้อก่อนเพื่อน หนวดขาวจะคิวอย่างเดียวนี่ไงโดนไปก่อนนะ โอ้โดนแชงโดนแชงใจเย็นใจเย็นหินไดนวยไปก่อนนะโอ้เขาหลบได้นะครับผมหลบทมินออกมาอีกทีหนึ่งยิงเลเซอร์ครับผมไม่ได้ฮะ Buster Cannon ของผมใช้ไม่เป็นการไม่ได้นี่ไงลด buff ไปก่อนยังไม่ลดนะครับผมยังไม่ knockback นะใจเย็นต้องโดนเต็มๆนะต้องโดนเต็มๆอุ้ยแชงเบาจัดนะครับเดี๋ยวผมจะมี skill หนึ่งแล้วน่าจะไหวกับแชงอยู่นะถ้าเขาไม่ติด boost ลด buff ไปเพื่อน ยิงหน้าไปอีกที 6,000 นะหลบทมินอ้าวแม่ง dodge ผิดนะครับผมโอเคเขาปล่อยเลยนะมันเลยเบานะครับผมเขาเห็นผมเป็น bug ล้มหรือเปล่าฮะ หลบทมินไปนี่ท่าของแชงผมหลบมาไม่รู้กี่ตาแล้ว เอาละฮะมาเลยธงกลางจะโดนไหมเนี่ยธงกลางโดนเดี๋ยวผมใช้ Buster Cannon ก่อนนะ Buster เอายังนะครับผมนะแกล้งหลอกไง นี่โดนไปก่อนเพื่อนโอเคผมมากันกลางแล้วโอเคเพื่อนระวังนิดนึงโอ้แชงก็ติดบูนะครับแต่ว่าอ๋อแชงไม่ได้นะครับผมตายแล้วฮะแชงก็ตายโอ้โห เนี่ยอย่ามายืนใกล้กันสิเพื่อน ยืนใกล้กันผมก็ตายดิฮะโอเคโอ้เราขาวตัวนี้เล่นดีนะครับผม ก็คือเซเฟอร์ก็จะเป็นสายโล่ที่ถึกแต่ว่าเพื่อนต้อง cover นะครับโอ้โหโดนอีก พลาดไม่ได้จริงๆฮะโอเคเถื่อนอยู่นะครับผมสำหรับหนวดขาวนะผมใกล้ตายแล้วนะครับผมเหลือ10 วิ ขอหน่อยทีนึงโอเคลูฟี่ยึดโง่ๆเลยยึดเนียนๆเลยไม่เอานะครับผมไม่เอานะ โอ้ใครค่อยใส่เบาเกินเบาเกินนะครับผมโอ้โหจบไปอะ ก็เรียกได้ว่าตึงจัดๆเลยนะครับนี่ทำตามคำขอแล้วนะครับผมนะสำหรับแนวทางใครมีแนวทางการเล่นเซเฟอร์ที่ดีก็แนะนำคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมอยากดูตัวไหนอีกคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันถ้ามีก็จะพยายามทำให้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
よう、侍。カムサリ。